เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามากันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ เวลาไม่เยอะ เวลาไม่เยอะ มาสักหน่อยแล้วกันมา ผมไปเล่นมานะ ผมไปเล่นกับเพื่อนมากด3นี่ ไม่ไหวเลย ไม่ใช่ว่ายิงไม่ไหวนะ ปืนเขาสู้เขาไม่ได้นะ ปืนเขาแบบ เม็ดเดียวตาย เม็ดเดียวตายเลย ไม่ไหวจริงๆสไน โหดมาก โหล อ้าว ทำอะไรอ่ะ เขาโดดเหรอ อ๋อเขาน่าจะฆ่าตัวตายนะเมื่อกี้เขาน่าจะยิงถัง โอเคแล้วโดนไป1เม็ด เรียบร้อยฮะ ตายไป1ไหวชิวๆนะ เรียบร้อยดิ ยืนนิ่งๆแบบนี้ รูดหัวไปดิ เรียบร้อยแล้วเขาออกเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะ มาเร็วไปเร็วจริง อะไรวะเนี่ย นี่ไง เก๊กรอกับระเบิดในมือ เอาระเบิดดักไปแล้วกันนะฝั่งนี้ อุ้ย แล้วเอาแล้วไง อุ้ย ทำไมเขามีปืนยูซี่เร็วจังวะ ปืนโคตรโหดเลยปืนเนี้ย เราเดินโดนระเบิดเราไประวัง ผมไม่ไหวนะระยะใกล้ โอ้แล้วสี แล้วดูสีก็ดิ สีเข้ากับกล่องมาก นี่เขาตั้งใจเลือกมาวะเนี่ยตัว โคตรมองยากอ่ะ เก็บแล้วก่อน สวย อ๋อเขาน่าจะตั้งใจเล่นใกล้เรานะ แต่ว่าสีเขามองยากมากเลยนะ แบบนี้แย่แย่มาก แย่มาก ทำอะไรเดี๋ยว อุ้ย หาไม่เจอไอ้น้องเมื่อกี้ สี โอ้ไม่ตาย เรายังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลยนะ ผมว่าจะเก็บซื้อเนี่ย เรียกว่าอะไรวะ สไนอะ โอ้โห ยูซี่ ไม่ไหววะ ปืนนี้น่าจะสู้ไม่ได้ เขาน่าจะมาเล่นใกล้แล้วนั่นไงจริงๆด้วย เน่เอาจัด แพ้ไม่เป็นไรนะชิวๆเลย โอ้ อูซี่ โกงจัด ไม่ใช่โกงหรอกแต่ว่าปืนเขาปืนมันดีนะยูซี่ผม อยากได้สไนอ่ะยังไม่อยากซื้อตอนนี้ยูซี่ เพื่อ จะตายนะโอ้โหชิบหายแล้ว เอาแล้วซิเดต น่าจะมาใกล้ เจอละ อู้จะตายจะตาย แปบอยู่ไหนวะ เออไม่ตายแพ้น้อง ปืนสู้ไม่ได้น้องไม่เป็นไรชิวๆไป เดี๋ยวเราไปลองดูราคาปืนหน่อยแล้วกันนะ ตะไนนี่75เลย ราคาอีกไม่เยอะเท่าไหร่ ปืนอื่นที่ซื้อได้หมดแล้วนะ ถ้าไม่นับปืนพวกสีทองเนี่ยนะ เนี่ยซื้อได้หมดเลยเนี่ยอูซี่เนี่ยโคตรดีแนะนำเลย เดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักตาแล้วกันนะไป เดี๋ยวแบบผมจะ เปลี่ยนภาพเปลี่ยนแนวนะ โอ้ปืน เนี่ยนะข้อเสียของการที่เราแบบไม่ซื้อปืนเราก็จะบากหน่อยแต่ว่าเล่นไปทีละวันทีละวันก็ไม่มีปัญหานะ เออตาย ไม่ไหวไม่ไหวเลยสู้ไม่ได้เลย นี่แหละมันก็ไม่ได้นี่เสมอไปนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเราจะชนะไปตลอดได้นะเพราะว่าเกมมันก็ต้องมีอุปกรณ์ด้วย ต่อให้ฝีมือดีแค่ไหนแต่ถ้าอุปกรณ์ โอ้ย20เองไม่ไหว โอ้โห100 นัดเลยนะไอ้สลิงอ่ะ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันโหดขนาดนี้ไอ้สลิงอ่ะ ตาย20ถ้า20นัดถ้ายิงไม่พลาดมันค่อยตายนะถ้ายิงพลาดนี้ ไม่ไหวไม่ตาย โอ้โดนหัว โอ้โห อ่ะ50เลยเหรอ เรียบร้อยแล้วแพ้ไปอย่างรวดเร็ว ไม่ไหวไม่ไหวแรงเกิน ไปดีกว่า ขอแบบปืนเท่าๆกันได้ไหม แต่มันก็ไม่น่ามีหรอกเพราะว่าเวลเราก็ สูงขึ้นมาแล้ว โอ้ เลิกด่านเลยน้อง ด่านนี้ก็ได้อะ เฮ้ยในจอยกับในนี่น่ากลัวอยู่นะ จอยกับโทรศัพท์ เพราะว่า จอยกับโทรศัพท์มันไอ้นี่นะมันล็อกเป้าให้นะ เฮ้ย ยิงไม่โดนใกล้เกิน ไปเริ่มมาให้น้อง เอาไปหนึ่งหน่วย โอ้ เฮ้ยยิงรัวใช่ไหมปืนพกเพิ่งสังเกต ไหนขอลองดูดิมันรัวขนาดนั้นเลยเหรอวะปืนพกเนี่ย อุ้ยรัวอยู่ สไลด์หลบหน่อยเราต้องเล่นเชิงด้วยหน่อยเขาน่าจะเอาเรื่องอยู่นะถ้าได้ดู ปั๊บ อุ้ยยิงไม่โดน ตาย ผมไม่แน่ใจว่านับ damage ยังไงน่าจะมีที่ฮิวปะ อาจเป็นไปได้นะที่เดียวมีที่ฮิวเพราะว่าบางทีผมก็ไม่แน่ใจตอนนั้นผมยิงเพื่อนไป150มันก็ไม่ตายนะ ไหนว่า อุ้ย เกือบละ ถ้าเรายิงไม่โดนหัวเราน่าจะตายไปแล้วเมื่อกี้ เอาเรื่องอยู่นี่ว่าเอ้ยก็เอาเรื่องกันอยู่นี่ว่า แน่ แต่เขาผู้เล่นใหม่นะ เขาเพิ่งเวล8เอง ผมอยากลองเล่นไอ้ปืนพกดูนะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันดีป่ะ อุ้ย ปืนพกนี่ก็ใช้ได้อยู่นี่หว่า เฮ้ยหลบเออ เอ้ยระเบิดระเบิด ยื้อโดนต่อยตาย <laughs> เฮ้ยต่อยแรงนะเหมือนจะต่อยแรงมากนะเดี๋ยวเรารีบ จบหน่อยแล้วกัน เล่นเยอะไม่ดีเท่าไหร่ อ้าวทำไมเขาวิ่งแบบนี้วะ เรียบร้อยฮะจังหวะนี้ โอเค นะ เราที่ขอเก๊กสักหน่อย เอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม เอาไว้เดี๋ยวผมไปละเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ